เอาละมาวันนี้เราก็อยู่ใน map ของ Blue Lock นั่นเองนะผมนะก็บอกเลยว่า map Blue Lock เนี่ยก็คือในเร็วๆนี้จะมีการอัปเดตมานั่นเองนะครับผมก็คือเป็นการอัปเดตของอ่าอีสเตอร์หรือว่าไข่อีสเตอร์นั่นเองนะครับผมนะเหมือนว่าเป็นเทศกาลอีสเตอร์เองนั่นเองนะครับก็ในตัวของ teaser ของ Blue Lock ที่มีการประกาศออกมาเนี่ยก็คือต้องบอกเลยว่าเป็นการอัปเดตที่เป็นตัวแบบว่าพวก skin ปะเห็นเขาบอกว่าเป็นแบบพวก skin สไตล์อะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นที่มันมีออกมาก็คือของ Kaiser นั่นเองนะครับผมนะ ร้านเมดิซีนบริการขายไก่ตันไม่ว่าจะเป็นใน map ของ Blue Lock Rivals map Blox Fruits หรือจะเป็น map Anime Adventure และในอนาคตอาจจะมี map อื่นๆอีกมากมายรวมถึงกระทั่งการเติม Robux ด้วยหากใครสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยก็เดี๋ยวก่อนมันจะอัปเดตนะครับผมในส่วนของคืนนี้นะเดี๋ยวผมจะปลอมตัวเป็น เอ ไอ แล้วกันนะครับผมก็คือในรอบที่แล้วเนี่ยผมปลอมตัวเป็นคิงเนาะก็คือบาโลอ่ะคือเป็นเป็นท่ารับนั่นเองนะครับแต่ว่าอันนี้คือมันเป็น Kaiser ได้เลยนั่นเองนะครับผมนะก็คือเราจะใช้สไตล์ Kaiser เนี่ยยิงตั้งแต่หน้าประตูอ่ะยันเข้าประตูฝั่งนู้นนะครับโดยการที่เล็งให้มันสูงๆแล้วก็ยิงนะอ่าแล้วเรามาดูกันว่าลูกบอลมันจะเข้าไหมนี่ไง <laughs> กูบอกเลยนะเดี๋ยวมึงได้เจอกู Kaiser Impact ปลอมตัวเป็นประตูไอ้พวกอีโก้ที่มันชอบออกมามาได้เวลาแล้วน้อง
ผมมาอยู่นี่
อืมตัวฟ้าสองตัวเลยกูนึกว่า นายประตูนายประตูไอ้เหี้ย เอ ไอ เอ ไอ ตัวปลอมอยู่ด้วยกันวะ
เฮ้ยพี่พี่มันออกเว้ย
มาแล้วให้มันมาให้มันมาเฮ้ยประตูมันออกเหรออ่าเจอเลยอีโกอีอันดับหนึ่งอ่ะเมื่อวานมันคิดกูเป็นประตูตัวปลอมหรือเปล่ามันคิดไม่จะยิงเหรออะไรอะน้องแล้วมึงออกมาจังหวะนี้มึงเสร็จจีไม่ดีโจ
ออกมันออก
ยาฮู มึงออกมาทำไมไอ้ประตูอีโก้อีมึงเจอกูไอ้เวนเออประตูชอบออกมาเหรอเนี่ยเขาเรียกว่าเจอกูสวนได้น้อง <laughs> เล่นจิกิลีแล้วมึงออกมามันก็เสร็จกูดีบ้าบะอ่าเรียบร้อยขาหักไอ้น้องแล้วกูจะวีพุ่งนะแล้วกูจะยิงต่อจากระยะนี้ปะแล้วกูยิงอุ้ยละเบาว่ะมันเบาไปหน่อยมันต้องอยู่ใกล้กว่านี้ทุกคนเออแต่ไม่เป็นไรกูค้างโอเคมาละจะเอาอีกไหมออกอีกแล้วนะครับเฮียออกมาอีกนะครับเฮียเอ้ยมันเอาอีกแล้ววะโอ้โหไอตัวนี้ไอประตูตัวนี้อีโก้อีหนักคือวันนี้เป็นประตูแล้วอยากออกมาทำประตูอะ
เดี๋ยวเราเล่นกับโก้
<laughs> แล้วเล่นจิกิลีด้วยดิประเด็นอะมาแล้ววะ
ที่มันพุ่งออก
แต่มึงโดนมึงโดนกูรับได้คือมึงโดนกูสวนเลยนะกูบอกให้
โอ้
ทำไมมึงต้องบัฟมาแน่นอนฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
ไปไหน
กูโฟก่อนฮึบหลอกมันไม่พุ่งเหรอฮึบอะไรแล้วเจอกูจังหวะนี้ยิงเฮ้ยมันเบาโดนเพื่อนบังมันโดนฝั่งนู้นบังแต่ไม่เป็นไรเลยเพื่อนกูทำประตูแทนเรียบร้อย คือ Kaiser มันมันเหมือนจะโดน nerf ด้วยนะครับผมถ้ามีคนมาบังข้างหน้าเนี่ยเหมือนลูกบอลมันจะเบาลงนะโอ้เมื่อกี้ผมเกือบสวนแล้วยิงเข้าได้แล้วนะ เฮ้ยเมื่อกี้เสียดายเมื่อกี้เสียดายมาแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยแล้วดอนกู กูดูเดี๋ยวสกัดให้เดี๋ยวสกัดให้อืมให้มันโดนตันให้มันโดนตัน เอ ไอ ตัวนี้มีประโยชน์นะบอกไว้ก่อนเล่น Kaiser แล้วมันตันได้นะเว้ยเฮ้ยแล้วมันมาแล้วเหรอเรียบร้อยแล้วโดนรอน ช่วงนี้ world class ก็ยังใช้ได้หมดเลยนะดอนเรนโซเนลอิซังิซาเอะอะไรแต่ละตัวมันมีความสามารถที่แบบระดับ world class ที่ต่างกันนะทุกคนเฮ้ยขอบอลขอบอลน้องชิบหายแล้วชิบหายแล้วแล้วมันจะยิงแล้วเพื่อนมันจะยิง
Yes, sir. Yes.
ปึ๊บอะไรน้องแล้วเจอกูระยะนี้อืม Kaiser Impact
Yes, yes, yes.
อยากระยะกูจริง ได้มาเสร็จกูไอ้นะ Kaiser Impact อะเสร็จกูถ้ากูเป็นประตูอะ มันยิงง่ายเว้ยยิงง่ายกว่าที่มันมีบาลงบาโลอีก กูบอกเลยนะถ้าบอลเข้ามือกูเมื่อไหร่นะเจอกูทีละลูกแน่น้องเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ยังไงตัวนี้ยังไงยังหลอกอยู่ ปึ๊บอะไรน้อง ชิบหายแล้วแล้วมันมาอีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปมีแก้มือ
โอ้ยโอ้ย อ่ะเรียบร้อยโดนเพื่อนกู เพื่อนเอาบอลมาดิเพื่อน ฮึบอืม Kaiser Impact เลยจังหวะนี้อืมระยะนี้เข้าปะ ฮึบ
ไม่เข้า
ฮึบ
เอา
เว้ยคิงว่าโหดแล้วเจอ Kaiser ไอ้น้องก่อนอัปเดต patch นี้มันโหดกว่าวะ โดนไปอีกลูกไอ้น้องสุดโหด โหดจัดเลยว่ะ Kaiser แค่นี้ก็โหดแล้วนะเฮ้ยพี่ชายพี่ชาย ชายทำอะไรพี่เฮ้ยเฮ้ยฮึบอะไรพี่ชายจะหลอกอะไร กูส่งให้เพื่อนกูเพื่อนเอาบอลเพื่อน แย่แล้วเกือบแล้วกูให้มึงเอาบอล จะยิงข้ามดอกข้ามหัวมานี่ ฮึบ ฮึบอะไรไอ้น้อง เนี่ยใครอยู่ใครซื้ออิมแพคได้ไหมจังหวะนี้ไม่ได้ ได้ดิได้แล้ว ปะปะ อืมลูกนี้ไป ตรงปะวะ
รับ
อุ้ยไม่เอ้ยไม่ตรง
เฮ้ยโอ้โหแล้วใครเข้า
ถ้าเมื่อกี้ตรงน่าจะได้อยู่เมื่อกี้ผมเล็งไม่ตรง เสียดายว่ะช็อตเมื่อกี้แม่งเอ้ย เล็งเบี้ยวไปนิด โอ้โหไม่ใช่เนียวว่ะนางงิ
โอ้โห
ชีพหายละ
มันมันนี่ว่ะ
ว่าแย่แล้ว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 แย่ละ
คิวน่ะ
จะใช้ได้บ้างเตี่ยมันจะเดาะกูรอมันอยู่
มันขอไทยก็ด้านหน้า
เรียบร้อยแล้วเพื่อนกูเอาแล้วเพื่อนกูพุ่งไปแล้วจังหวะนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ชาย ฮึบเฮ้ยเกือบ โดดดิโดดรับอืมจะทำบั๊กอะไร
โอ้ยจะทำบัฟ เล่นนี้จะเล่นนี้
Kaiser Impact อืมมึงทำบั๊กเหรอเจอกูลูกนี้ไปแล้ววันนี้
โอ้โห
เออ อืมสุดโหดไอ้น้อง โหดจัดเลยว่ะ แล้วยิ่งมีสกุง skin มานี่กูบอกว่าสจีมินิโจเฮ้ยมันจะใช้ได้ไหมเนี่ย
เออออก
ulti มาแล้วว่ะโอ้โห มึงกลางอากาศแล้วเนี่ยกลางอากาศมันจะเข้าเหรอวะ โอ้โห <laughs> มันกำลังองกำลังแอคอยู่บนคัดทรงคัดซีมันอะ ใช่ปะ
อุ้ย
ปึ๊บ
ยิงตรงไว้นะ
อะไรอะน้องทำอะไร ไม่เอาบอลหน่อยเฮีย
เอาเออออกเกินไหน
มันไม่มีมีนิวไหม ไม่มีส่งให้เพื่อนก่อนอืม อุ้ยโอ้โหโดนดอนสกัดแต่ไม่เป็นไรเพื่อนกูไปเอาได้อยู่แต่เลยเพื่อนเอาบอลสวยเฮียแล้วเพื่อนกูไปจังหวะนี้ส่ง ส่งแล้วแล้วทำประตูเลยไหมทำประตูเลยหรือเปล่าหนึ่งหนึ่งกันนายประตูโอ้โหไม่เข้าแย่ละแย่ละแย่ละอ้าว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  อ้าวสจีมินิเจออืม ลาก่อนนะน้องชายพี่ขอเลยลูกเนี้ย พี่ขอเลยนะ ปะ โอ้ วิ่งเอ้ย
โตเหมือนกันโตเหมือนกัน
โกแม่งหนืบไอ้โกแม่งหนืบนึงเด็กโกโก้หนืบ เฮ้ยเฮ้ยอติกูมาพอดีอติกูมาพอดี AI กูขอจริงหน่อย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  ต้องเอาบอลไปข้างหน้าก่อน อย่า มึงจะเอาบอลกูทำไม เอาไม่ได้บอลไอ้พวกโดนโรลิโซ่นี่แม่งสามตัวติดเลย กูไม่ได้ใช้ ulti เลยกูอดแอคเลยประตูกูโอ้โห โอเคผมในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ด้วยกันนะผมนะในสำหรับ map ของ Blue Lock นั่นเองนะครับก็รออัปเดตอีกทีก็น่าจะเที่ยงคืนหรือไม่ก็ห้าทุ่มหรืออะไรก็ว่ากันอีกทีแล้วกันเนาะก็คือเขาประกาศมาแล้วนั่นเองนะครับว่าจะอัปเดตในวันนี้นั่นเองนะครับผมก็หากใครที่ชอบนั่นเองก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะผมจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆในช่องนั่นเองนะครับส่วนในคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผมไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย